นี่นะครับงาน balance บี ซี สาม นะครับ แล้วก็ จะมาในส่วนของงานวาง I-girder นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอพาพี่ๆทุกคนกลับมาที่การวางคาน I-girder นะครับ ของบริษัท จีนนะครับ ที่วางไปได้แล้ว ประมาณ สิบเจ็ด span นะครับ ตอนนี้เขามาวาง span สุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะวนกลับไป span หลังนะครับ แล้วผมก็จะพาไปดู balance cantilever บี ซี สาม ด้วยนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูกันทีละเรื่องนะครับ มาดูที่คานก่อนนะครับ ครับตอนนี้ผมเดินอยู่ในท้องนาเลยนะครับ เขาก็มีการวางคาน ปกติเขาจะไล่จากฝั่งนู้นมานะครับ ตอนนี้เขาเป็นมาย้ายมาไล่จากฝั่งหลังกลับไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้วางคานตัวตัว span สุดท้ายแต่มันยังไม่หมดนะครับ ตรงส่วนนั้นก็ยังมีการต่อเชื่อมต่อไปกับตัว balance ด้วยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เลยต้องวางส่วนส่วนที่พังได้ไปก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมจำได้ว่าผมมารายงานตอนนั้นวาง span ที่สิบห้า สิบหก ทั้งหมดมีเท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วตอนนี้มันเยอะมากๆเลยนะครับ แต่แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เหลือแค่สาม span สุดท้ายนะครับ เหลือแค่สาม span สุดท้ายนะครับ นี่นะครับ เหลือแค่สาม span สุดท้ายนะครับ นู่นนะครับ ครับงานในส่วนของบริษัทคนจีนเนี่ยนะครับ ก็วางโดยผู้รับเหมาชาวไทยนะครับ ก็แน่นอนครับเพราะบริษัทจีนเนี่ยเขาจะเข้ามาเพื่อหาผู้รับเหมาชาวไทยนะครับ ในการทำงานนะครับ ก็จะมีผลประโยชน์ กับผู้รับเหมาชาวไทยโดยตรงเลยนะครับเขาไม่ได้มาแย่งงานนะครับ เพราะเขาแค่มารับงานแต่เขาไม่มีคนทำเพราะฉะนั้นเขาจะให้คนไทยทำทั้งหมดเลยนะครับเขาไปหาบริษัทรับเหมามาต่างๆมาทำงานให้นะครับ นี่นะครับทางบริษัทคนจีนก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปคงจะย้ายข้ามไปฝั่งโน้นของแม่น้ำนะครับ โอเคครับ นี่คือการรายงานความก้าวหน้าของงาน I-girder ที่วางโดยบริษัทคนจีนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บี ซี สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ไปด้านบนนะครับ เพราะว่าเขาเทคอนกรีตที่กำแพงเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับมองกันอีกครั้งครับ บี ซี สาม นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าฝั่งโน้นนี่มีการลงเหล็กกำแพงนะครับเทพื้นข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ดูนะครับว่าเขาทำแบบ ยังไงบ้างนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับการเทคอนกรีตนะครับเขาเทคอนกรีตกำแพงแล้วก็พื้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้เขากำลังทำน้ำร้านขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเป็นพื้น top slab นะครับ นี่คือพื้นแล้วก็กำแพงทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมคิดถึงทีมงานนะครับผมคิดถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนเลย ที่สร้างประเทศชาติของเรามาด้วยกันนะครับ นี่นะครับผมขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เขาเข้าแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าแบบข้างบนเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะลงเหล็กแล้วนะครับ นี่นะฮะ ไปดาว ตรงนี้เป็นส่วนของ top slab นะครับของ หัว pier table ของ balance สามนะครับตรงนี้คือคลองชลประทานชัยนาทป่าสักนะครับ กิ่งที่สามนะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็น แบบฟอร์มของตัว top slab นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับทีมงาน สุดๆนี่นะครับสู้กันขึ้นมานะครับตรงนี้ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูฝั่งโน้นอีกทีนะครับว่าฝั่งโน้นเขาทำอะไรบ้างครับไปดูกันว่าฝั่งโน้น ผมไม่สามารถข้ามไปได้มันไกลครับเดี๋ยวซูมด้วยกล้องอีกตัวครับ ครับฝั่งแม่น้ำฝั่งโน้นนะครับเราจะเห็นว่าเขามีการนะครับ เทพื้นด้านล่างไปแล้วนะครับตอนนี้กำลังเข้าแบบเออไม่ใช่นะครับตอนนี้กำลังลงเหล็กกำแพงแล้วก็ไดอะแฟรมอยู่นะครับ นะครับตอนนี้ก็คือเรามองไปที่แม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นตัวหัว pier table อีกหัวหนึ่งนะครับ ที่ กำลัง ลงเหล็กกำแพงแล้วก็ไดอะแฟรมนะครับ นั่นแหละครับ อยู่ตรงข้ามกับหัว pier ที่ผมยืนอยู่นะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับหัว pier ที่ผม ซูมให้เห็นนะครับว่าเราเองยืนอยู่ตรงข้ามกับฝั่งแม่น้ำ นะครับผม ตรงข้ามกับ เอ่อหัวเพียด้านนี้คือคลองชลประทานชัยนาทป่าสักกิ่งที่สามนะครับลมเย็นมากๆเลยครับวันนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ หัวเพียที่ผม ซูมให้เห็นนะครับว่าเราเองยืนอยู่ตรงข้ามกับฝั่งแม่น้ำ นะครับผม ตรงข้ามกับ หัวเพียด้านนี้คือคลองชลประทานชัยนาทป่าสักกิ่งที่สามนะครับลมเย็นมากๆเลยครับวันนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับ